ยิงแม่มึงแท้สันวาห้องคือว่าหมู่บ้าน
หรอ
เออ ยิงแม่มึงแท้ห้านี่อย่าไปให้มันไปให้ผู้อื่นหรอกสันวา
วะ
แต่เราก็ได้ยินเพราะว่าเสียงหน้าเวทีมันได้ยินอยู่แล้ว
เออ
อืมแต่นกก็เลยว่าโอ้ยมันไม่ใช่จังหวะที่นกต้องลงไปรับตังค์สินะครับ แต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้มากผู้ใดสิว่าอยากได้เงินเดแบ่งลอยให้
เออ
เดแบ่งลอยแบ่งเศร้าให้ บาทนึงนกก็เอาได้พี่น้องว่าเป็นว่าบ่อยากได้แต่ว่าจังหวะที่สิลงไปเอาอ่ะคือเราได้ปฏิเสธตั้งแต่แรกแล้วว่าช่วงนี้เรารับไม่ได้ เป็นหลายปันไดก็
ตั้งแต่อยู่ระเบียบแล้วด้วย
กันลงไปบ่ได้ไหมครับแม่สิแม่แม่ เอฟ ซี นกสิเข้าใจสิรู้ดีว่าอ๋อพงศกรเขาจะลงมาจังหวะนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคนที่เพิ่นบ่รู้เพิ่นก็บ่ได้ผิดหรอกแต่ว่าเพิ่นก็บ่ควรเสียดายนะ เพราะว่านกก็ทำหน้าบอกอยู่ว่าแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวขึ้นนกสิลงไปอยู่ เออ นะครับ ไม่ได้แบบว่าบ่ได้ว่าโตโดดดังปานนั้นนี่พี่น้องแต่ว่าอยากให้ แฟนคลับที่อยู่ไกลๆนะครับได้ดูความสามารถได้ดูโชว์สวยๆบ่อยากให้เกอร์บ่อยากให้เป็นแบบว่าเอานักร้องอยู่ไหนมันเคยมีแล้วปีหนึ่ง สองปีที่แล้วนี่แหละ อืม
ลงไปรับนั่งแช่อยู่ไม่ได้ขึ้นมาเออ
รับตั้งเงินนางแซอยู่หันละจนจบหาเพลงอ่ะพี่น้อง
แม่
จนจบห้าเพลงจน แล้วก็ dead air เวลาคนอื่นนางแซจักสิเบาหยังสิลุกขึ้นไปกับลุกว่าหันใดเพราะว่าเราติดแฟนคลับอยู่เราถ่ายรูปอยู่ แล้วทีนี้มันสับสนครับนกก็เลยว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนกกะสิเล่นโชว์นะครับเพราะว่ารับเงินนกอยู่ทั้งคืนอยู่แล้วไหม นกรับอยู่หมดคืนเนี่ย นกก็แปลกใจอยู่ที่ว่ารับอยู่หมดคืนแทบสิบ่มาเลยคนดีๆถ่ายรูปมาแทบ แทบจะไม่มาให้เซลฟี่เพราะว่าจังหวะที่เราเต้ยอ่ะ เป็นซิปก่อนนกยืนซื่อๆอยู่นี่ กับว่าพี่ผู้ใดมาถ่ายไหมแต่ว่าตอนนกจับไม่ขึ้นปั๊บเพื่อนสิมาถ่ายตอนนกจับไม่แล้วภาพที่ออกไปมันก็ไม่สวยไง เพราะว่ายังเขาลองเพลงปากเขามันขยับอยู่บ่ครับ เขาก็กดถ่าย พอจะกดถ่ายปั๊บ เจ้าของกล้องเพิ่นจะงามมาสั่น แต่ว่าเขาผู้กดถ่ายนี่จะจะปากเขาเบี้ยวเขาบิดยุทธาใดเนี่ย มันมันเพื่อนเอาไปโพสด้วยมันแฟนคลับบางคนเลยนกพงศกรคือปากเบี้ยวแท้นกพงศกรคือ คือบอลอสินะครับ ถ้าอยู่มาเห็นตัวจริงเขาจะว่ารอครับ รอก็ได้รูปหลายรอยเข่าซะแต่ว่า แต่แมนบะบุญกันเป็นล้อยองซื่อๆ
แต่แม่เมื่อวานบอกว่าในรูปหล่อกว่าจ้ะ
ไหนลูกสาวคนสวยล่ะคะยังไม่มา
ซึ่งตัวจริงคือเจมาทิตจ้ะเมื่อวาน แม่หัวเราะบูเลียน
บิวน่ารักมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้งดอรชรนะเพราะว่าหนวดเกิดแล้วตัดไม่ได้ ไม่สาวเสียงอะไรใดทั้งนั้น
ใช่
ใครจากสั่งปลาร้าบองตอกดลิงก์เลยนะต่อ
อุ้ย sorry ค่ะพี่ หนูดึงผมพี่หนึ่งเส้นนะคะ เมื่อกี้รู้สึกได้เลย
ไม่ได้นะอย่าดึงนะเนี่ยเขาอนุรักษ์ผม
อุ้ยหัวเราบูลลี่มาก
มันยิ่งประหยัดผมอยู่ ลูกสาวยังว่าพระเอกหนุ่มหัวโหลกอยู่
คุณพ่อ
อยากเจอตัวจริงนกพงศกรก็ต้องมาดูแล้วแหละ
ใช่
อืมไม่มาดูไม่ได้เจอดิ
หรอ
ยินดีกับบอสบ้านหลังใหม่ครับผมเป็นบ้านของสาวออยพี่น้องจริงๆแล้วพี่ออยแล้วก็ไม่ได้อยากขายเด้แต่ว่า อ่าด้วยคน ไม่มีคนอยู่บ้านแหมมันบ่มีคนอยู่บ้านแล้วบัดนี้ แม่ก็จะกับพ่อก็จะไปอยู่บ้านสวนสภาพบ้านมันที่สุดส้มนะครับเพิ่นก็เลยว่าบักหลาไปเบิ่งต่อเอื่อยแน่เพราะว่า เวลากินหอดบ้านก็กับพ่อเดี๋ยวมาเล่นน้ำนองสินะครับก็เลยเอาต่อเอื่อยไว้ แม่ครับเอาต่อเอื่อยไว้ เอาต่อเอื่อยไว้
แต่บ้านน่ารักมากเลยกว้างเชียว
ใช่ครับมันอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยแหละนกก็เลยถ้าจะมันได้เห็นอีหยังนะครับ ก็เป็นเงินที่นกขายเจ้าบองต้อแม่แม่สนับสนุนนี่แหละถ้าแม่แม่ไม่อุดหนุนไม่สนับสนุนนกก็ ไม่ได้ซื้อหรอกเอาตรงๆเนาะเพราะว่านกเปิดบินแรกนกอ่านกเปิดอ่าบัญชีใหม่ ของกรุงของกรุงไทยนะครับ เพื่อสะสมเงิน ไว้ ไว้ อ่าเพื่อมีเวลาเอ็กซเรย์ตรงนี้นะครับ ก็เลยเด็กก่อนแรกมากเพราะว่า น้องๆขายหนังงานก็ขายดี จริงๆแล้วมันก็เป็นเงินขายเจ้าบองแล้วก็เป็นเงินเจ้าของ ที่เก็บไว้นํเพราะว่าอ่า เงินแจ่วบองเขาผลิตเขาก็ได้โอนเงินไปจ่ายค่าผลิตเขาดิพี่น้อง ที่เราบ่หน่อยแสนแม่นครับ วันนี้เขาก็มาเก็บคืน <laughs> ก็เป็นส่วนที่เขาจ่ายไปนั่นแหละ <laughs> มาเก็บคืนแล้วก็เป็น แต่ตอนนี้มันเป็นผลกำไรแล้วมันเห็นกำไรแล้วพี่น้อง ก็เห็นให้หายเมื่อยสมที่เจ้าของขยัน บ่นอนอยู่พอปกติช่วงนี้เป็นเวลานอนนกเลยนะครับเพราะว่าตอนกลางวันนกไปเฮ็ดธุระหลายอย่างสสิได้นอน ตื่นเวลามาบ้านแห่งได้ตื่นเร็วคือจังมือนี่แหละครับได้ตื่นฝ่าตื่นเร็วไป เคลียร์ส่วนหลายสิเป็นเรื่องทีเรื่องทางเรื่องบ้านเรื่องซองนี่แหละครับเพราะว่านก เวลาโอน ยากยากเลยพี่น้องเนาะยากอีหลี โอนที่ต้อง ให้คนมาออกมามีร่างวัดมานั่นมานี่เส้นนี่เส้นนั่นอันนั่นอันนี้ท้ายนี่ท้ายนั่นไปโอ้ยยากคักพี่น้อง จุกจิกแม่น่าจะซื้อเป็นของกันรวด จ่ายเงินปุ๊บเป็นของไผของมันไปรวดไหม นั่นแหละครับ เหมือนคุยกัน